ครั้งปีแรกกันได้ไม่มากจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะแต่พอมาปีที่หก
ครับ ครับ
ได้เป็ดตันเป็ดตันหลังจากนั้นก็โทรม
โทรมต้นโทรมเลย
ได้ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนปีที่ผ่านได้แค่สองสองแสน
ปีที่ผ่านมาคือปีที่เก้าได้มาสองแสน
ค่ะ
จากแปดตันปีที่หกลงลงมาเรื่อยๆจนถึงสองแสน
เลย ค่ะ
นี่เก็บทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
สี่ไร่กว่า
สี่ไร่กว่าๆตอนนั้นที่เริ่มปลูกนั้นกี่ต้น
ร้อย ร้อยห้าสิบกว่า
แล้วมันหายไปปีไหน
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หกสิบห้า
ค่ะมันหลักเน่าหลายอย่างเป็นหลายอย่าง
เป็นหลายอย่างตอนนั้นตายไปกี่ต้นครับ
หลายต้นมันมันเรียวดูมันเรียวหมดเลยใบเหลืองไม่รู้จะแกะยังไงก็อยากจะไถแล้วก็ปลูกคืน
อ๋อ ปลูกคืนปลูกใหม่นะ
ค่ะ
แล้วเจอกับคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยตั้งแต่ปีไหนอย่างไรครับ
สองพันหกหกสิบหก
ตอนนั้นมันได้สองแสน
จ้ะ
ถูกไหมครับสองแสนมันก็โทรมสิ
จ้ะสมมากเลยนี่ลูกก็เรียว
เนี่ย
<laughs> ลูกก็เป็นเป็นไทยรูดเลยนี่
พอเริ่มใช้ไปครั้งแรก มันใช้ไปกี่เดือนกี่วันกันครับมาถึงเห็นการเปลี่ยนแปลง
ประมาณสองสามเดือนแล้วเขาบอกว่าต้นก็รู้สึกว่าดีขึ้นใบก็ ชุ่มขึ้นใช่ไหม
ครับ
มันก็ไม่ไม่เป็นเดียวใช่ไหม
ไม่เลียว
ค่ะ
ใบชุ่มชื้นขึ้น
จ้า
หมายความว่ามันมีน้ำมีนวลขึ้นมาทางใบ
ค่ะค่ะและต้นก็ไม่มีไม่ค่อยมีโรค
ไม่มีแผลไม่มีโรคนะ
จ้า
มันก็หมายความว่าใบมันใหญ่ขึ้น
ใหญ่ใบหนาใบก็ชุ่มขึ้น
ชุ่มขึ้นอีก
กาสมบูรณ์เลยดอกดอกดูมันขนาดสมบูรณ์ดอกมันโตและสมบูรณ์
ดอกโตสมบูรณ์
กา
แล้วขั้วดอกมันยาวไหม
ชาว
ยาวนะ
กาสมบูรณ์
สมบูรณ์อ่ะ
ครัวครัวก็มันใหญ่ๆนะดูแล้ว
อืมขั้วก็ใหญ่ดอกสมบูรณ์แล้วเราไว้เนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยเราไว้กันสักกี่ผลต่อต้น
หกสิบเจ็ดสิบไหม
ในในร้อยสามสิบต้นนี่ติดกี่ต้นนะ
เจ็ดสิบต้น
เจ็ดสิบต้นแล้วก็ไว้ลูกเจ็ดสิบลูกอีก
ค่ะ
โอ้โหน้ำหนักของลูกยังไงครับ
สามกิโล
สามกิโลโดยเฉลี่ย
ค่ะ
ก็ปีนี้ที่จะบอกว่าทั้งหมดนี่จะได้ประมาณสักกี่ตัน
ก็ประมาณสิบกว่าตัน
สิบกว่าตันแล้วเราใช้ผลิตภัณฑ์อื่นร่วมด้วยไหมครับ
ไม่ค่ะ
เอาสมมติเราจะเร่งเร่งเร่งดอกหรือว่าเร่งใบเนี่ยเรามีสูตรวิธีการใช้ไหมว่าต้องใช้อะไรเท่าไหร่ยังไง
ยา
เพิ่มคู่หูเนี่ยเป็นสองเท่า
คู่ ค่ะ
ถ้าจะทำดอกถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ฉีดไปใต้ท้องกิ่ง
ใช่
ครับแล้วถ้าเราใช้หญิงเกษตรเนี่ยวิธีการทำอย่างไรบ้างครับหญิงเกษตร
โควันเดือนหนึ่งสองสามครั้งมั้ง
อ๋อเหรอฮะ เดือนสองสามครั้งตอนนี้ใช้ไปทั้งหมดกี่ตันแล้วหญิงเกษตร
สามสามสี่ตัน
สี่ตันแล้วนะ
ค่ะจากเมื่อก่อนก็มาตัดทุเรียนนะก็บอกว่าโอ้ยสูบจะตายอยู่แล้วทุเรียนเพราะว่าปีนี้โอ้ยเปลี่ยนเป็นหน้ามือหลังมือเลย
ความเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ความภูมิใจอย่างนี้นะครับยายฮั่นอยากจะบอกอะไร เพื่อนรักนักการเกษตรทั้งหลายว่าแม้แต่สวนที่กำลังจะตายไปจะฟื้นฟูอย่างไรด้วยผลิตภัณฑ์อะไรยายฮั่นช่วยบอกด้วยครับ
ก็พูดอย่างไรอ่ะพูดว่าปุ๋ยเขาดียาเขาดีใช่ไหม
ครับ
ถ้าใครอยากจะติดต่อก็ให้มาเลยมาถามเลยจะบอกง่ายใช่ไหม
ครับ
ยาดีปุ๋ยดี ใช่ไหม พูดได้แค่นั้นเลย <laughs>
ใช่ไหม